เจอกันในยูทูบนะเจอกันในเจอกันในยูทูบนะกราบีพี่พี่อ๋อตัดปากกูไม่ยอมไหเฮียกูดีคนไทยฮะเฮ้ยอย่าเล่นพอแล้วเหนียวแล้วเฮ้ยไม่อ่อนหรอกพี่นี่เจ็บตูดแล้วเฮ้ยไม่ต้องปิดไม่ต้องไม่ต้องอะไร มีมือด้วยเอ้ยไอ e ้ยวเ้ยคอปเตอร์คอปเตอร์ไม่ใช่คอปเตอร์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 ไม่ใช่ที่มันสนวอสนเอ่เีย่ไสตนวใครสนตวที่มันทำเนี่ย คอปเตอร์เพ uhm. ื่อนคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์หมุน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 กระบาดหัวมึงอ่ะคอปเตอร์ไอ้เนี้ยไม่ถ่ายออกมาลูกยามมันต้องปอกไปด้วยปอกไปด้วยนะคอปเตอร์

สาจนตีนสประบุรอ้าวไม่ตกเลยจ